อุ้ย สวัสดียามมื้อเช้าพี่น้อง ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว เก็บเวทีแล้ว เก็บเวทีแล้วบัดนี้ เก็บเวทีแล้ว ฟ้าแจ้งจ่างป่างแล้ว
ของดีต้น
ของดี ของดี ยังว่าวัดเพิ่นของดียังว่า ปู่เพิ่นแน่นอนขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ลำแล้วจังตก
เอานี่มันเต็ม มันใช้บ่ได้เด้เนี่ย
โอ้ คือแน่นอนแท้นี่ อันแก๊สน้อยมานึ่งข้าว นึ่งข้าวเองพร้อมนี่ อีพ่อรถบัส นึ่งข้าวอยู่ข้างรถเลยบอกว่า
โอ้ยเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยว
แน่นอน
เอานี่มาจับนี่ไว้ผมนะครับ เอาเดี๋ยว
ปั๊บ
เออ นึ่งข้าวข้างรถ
ฮะ
จับนี่ผม เดี๋ยวมันของมันยัดคักโพด มึงดู
เฮ็ดจังได๋
นี่จับนี่ไว้
เอา
มันสิโดดลงก่อนนะ
นี่ เอา
ปล่อยๆ เลยครับ
เอา เออ มันโดดลงมาโลดพอ <laughs> ไป
ของมันยัดคักโพดนะ
เนาะ โอเค มาพี่น้อง สอดแจ้งแล้ว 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 บัดนี้ก็ฝนก็มาแล้ว ฝนก็มาแล้ว เปียกหมดแล้ว สอดแจ้งแล้วพี่น้อง บัดนี้ เป็นจังบุญอยู่ตัวนี้ ทีมงานเฮาเก็บเวทีแล้ว ฝนจังมาพี่น้องนะครับ ฝนตกแล้วครับบัดนี้ เอา ฝนตกรินแล้วนะครับ เป็นจังบุญอยู่พี่น้อง เป็นจังบุญอยู่ เลิกแล้ว ฝนรินจังมาบาดนี้ โอ้ ไคอยู่ ไคอยู่ มาหยังบาดนี้ ไปจังได๋ มาจังหยังบาดนี้
ไปบ่
ไปเลย
ไปหยังเลย
สิไปเลยพุ่นละ มันจะยามพี่น้อง แหม่มึง เสียงบึ้มเลยวะ ว่าอันพระเอกหมิงเพิ่นนัด เพิ่นว่าสิอัน ไปบ้านแม่ฮักอยู่หยังก็อยู่อัน อยู่หนองคายนั่นล่ะ เพิ่นว่ามื้อแลงไปบุญเด้อ ไปกินต้มไก่ต้มปลาว่าซั่น เออ ก็เลยว่าสิทะเลาะทะเลาะไปเรื่อยๆ พุ่นล่ะซั่นเนาะ เออ หน้างานพุ่นล่ะ พระเอกหมิงเพิ่นว่าจั่งซั่น แม่ใหญ่บัวว่าไปเด้อ ชวนยามใดบ่ไปจักเทื่อ แม่ใหญ่บัวเพิ่นให้นะ เออ ไป ไป โอเค โอเค ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย ไป ออกเดินทางกัน ฝนตกแล้วพี่น้อง ฝนตกแล้ว จะเป็นจังบุญอยู่ดอก บัดนี้ เก็บเวทีใกล้สิแล้วแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าเฮาก็ลำแล้วจังตกเนาะ แม่ดวงดาวเอ้ย <laughs> ครับ สวัสดียามมื้อเช้า ก็ยังว่าเป็นจังบุญ ยังว่าหมอลำเฮา ปู่เพิ่นศักดิ์สิทธิ์แฮงนะครับพี่น้อง ฝนอันกำลังสิไหลลงมาเนี่ยนะครับ ขี้ฟ้าย้อยลงมาแล้วครับนี่ พุ้นนะ นะ กำลังสิลงเม็ดนะครับ เป็นจังบุญอยู่ดอกพี่น้องนะครับ ปู่เพิ่นปัดเป่าให้ บ่แม่นหยังได้ ถ่ารถบัสออก ได้รถจานลอยจอดอยู่พุ้นนะครับ รถบัสบ่ทันออก ก็เลยออกบ่ทันหมู่บ่ทันได้ รถก็ไปเบิดแล้วล่ะ ทีมงานก็ดี หลังเวทีนะครับพี่น้องตอนนี้นะครับ ฝนมาแล้วนะครับ เอา กำลังใจให้ทีมงานนี่คือเก่าคือเดิมสู้ๆ นะครับ ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ เก็บเวที เก็บโครงเหล็ก เก็บทุกอย่างทุกแนว ฟืนไฟนะครับ ฉากเชิกนะครับ ฝนมาแล้ว เร่งแล้ว เดินทางไกลวันนี้นะครับ ไคอยู่ดอกมันเป็นมื้อเว้นมื้อนะครับ มื้อนี้ก็คือเป็นมื้อพักนะครับ มื้ออื่นจั่งสิเป็นมื้อลำนะครับ อยู่หนองคายพุ้นล่ะนะครับ ฝนลงเม็ดแล้วนะครับ เริ่มเปียกแล้วเด้นี่ โอ้ กินกาแฟยามมื้อเช้า ปาด เอาเลยครับ ผมบ่ถนัดปานใดกาแฟยามมื้อเช้านี่ <laughs> โอ้ มันตินเสียคืออยู่ เต้นนี่ยังมาคือโจมอินเดียแดงแท้นี่ <laughs> ฝนน้ำหัวแล้ว เต้นนุ่นคู่ มันกระโจมอินเดียแดงเว้ย <laughs> ขาเต้นจะได้จะโยดลงข้างหนึ่งก่อน หรือตั้งเฮ็ดเอา เต้ โอ้ย ซื้อให้ใหม่แน่
เพราะว่าเขาเอา บางไปงานพะเยา เขาเจ้าเฮ็ดฮ้าง เอาไปกางให้นักดนตรีแล้วก็ฮ้าง
เต็นท์เจ้าแม่นบ่นี่
แม่น พี่ท็อปก็เลยหาเต็นท์อัน อ๋อ ขาที่มันฮ้างแล้วเอามาเปลี่ยนให้
ซื้อให้ใหม่แน่เด้อพี่น้อง
มันก็เลยเป็นจังซี่
แต่อีตัวนุ่นคู่แน่พี่น้องเฮ้ย เต็นท์ขาโยดแล้วว่าซั่นว่า
เพราะว่าอันที่แรกมันก็ดีอยู่ แต่ว่าเขาเอาไปกางมือพะเยาเนาะ ใช่ปะ
แต่ว่าเนี่ย เอาแน่มันคือเป็นจังซั่นซั่นดอกว่า
แล้วใครจะรับผิดชอบหั้นนะ ก็บ่มีหยังเกิดขึ้นนะ
กะถิ่มไว้เลย เอาสิละ โอ้ ว่ามันขาเห็ดหัก ว่ามันเห็ดปวกหัก ขาหักซั่นดอกว่า เต็นท์เพิ่น สะพอมันคือบ่คือหมู่แต่ซั่นดอก บ่ได้แท้ขามันหักตัวนี้ เอา สู้กันไป เทื่อมีพี่น้องซื้อให้ใหม่ บุ้ย ขอบคุณค่ารัดเลย
ถ้าไม่ซื้ออันให้สิขอบคุณแบบไม่
โอ้ย เอาแบบใหม่ซะ เอา สู้กันไป ลุยกันไปเฮา ฝนตกแล้วเด้ เข้ามาอยู่ในเต็นท์นี่บ่ ทางนี้กำลังสิเมี้ยนเต็นท์คือกันละ ทางนี้ก็ดี ออกไปเนาะ รถบัสเนาะ สิได้ออกได้เฮือนบ่ข่อยก็ดี ผู้จอด รถบัสจอดต่อดากข่อยซะนี่ แต่ข่อยโยกเอาก็ได้อยู่หรอกวะ นั่น ปิดไฟละบาดนี่ ปิดไฟแล้วนะครับ ยามมื้อเช้าปิดไฟแล้ว เครื่องปั่นลงแล้ว โอ้ ตกแฮงเติบอยู่ตัวนี้ ตกแฮงเติบอยู่พี่น้อง ปาดเจ๊หอยเจ้าคือลุยกว่าหมู่แท้เนาะ จนสอดแจ้งเลยเขาหนีเบิดแล้ว เจ้ายังเก็บบ่ทันแล้วอยู่เจ๊หอยเจ้า สายไฟผู้ใดล่ะนี่ คือยาวลาดฟาดอยู่นี่ โอ้ ฟ้าเหลี่ยมแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ ฟ้าเหลี่ยม ฟ้าเหลี่ยมมาแล้ว มาแล้ว เอาสู้ๆ เด้อทีมงานเฮา ทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ เวทีเครื่องเสียงนะครับ ทีมคอนวอยเฮาสู้ๆ เด้อ ฟ้าฝนครับ โอ้ยเนาะ เอา ไคอยู่ดอก มื้ออื่นพุ้นละจังสิแม่นมื้องาน มื้อนี้ก็เป็นมื้อเดินทางซะนะครับ พระเอกหมิงว่าสิชวนไปกินต้มไก่ต้มปลาอยู่นำบ้านแม่ฮักเพิ่นอยู่ทางพุ้นละ ทางหนองคาย หม่องสิไปงานพุ้นละ ก็เลยว่าสิเอาไปนำเพิ่นก่อน จังว่าขับฮอดไสเมื่อยไสก็สิจอดนอนหั่นล่ะ จารย์หลอยก็ไปผู้เดียวคือเก่านี่ล่ะพี่น้องนะครับ บ่มีผู้ใดไปนำเด้นะครับ ค่ำไสนอนหั่นคือกันนี่ล่ะ นี่ก็ดี ไปเรื่อยๆ เที่ยวไปตามตะวัน บุกบั่นไปตามลม
อาบไปเด้อ น้ำอาบไปเด้อ บ่โดนดอก ใช้เวลาอาบน้ำ
<laughs>
โอ้ย ลูกเต้าอยู่ไส
ทางพี้กะโจมแม่ครัว กะโจมแม่ครัว ทางพี้กะโจม กะเต้นกะโจมแม่ครัวอยู่ทางพี้ โอ้ ยังนึ่งข้าวอยู่บ่ยายเฮา นึ่งข้าวเช้าติ เอาไว้ทีมงานเนาะ เออ เอาไว้ทีมงานกินพุ้น จักหน่อยเขาลงเวทีแล้ว เทื่อเขาหิวข้าวคือว่าหั่นล่ะ เพราะว่าข้าวมื้อคืนนึ่งไว้มันก็เบิดเนาะ เอา นึ่งข้าวตากฝนละบาดนี้แม่ใหญ่จ่อยข่อย เอาสู้ๆ ทีมแม่ครัวกับผู้อยู่เบื้องหลังอีกนะครับ ปากท้องก็ฝากกับแม่ครัวนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยนะครับ ไคอยู่ดอก น้ำท่าสะดวกอยู่หม่องนี้ นึ่งไว้ให้ทีมงานผู้เพิ่นพุ้นล่ะ ขึ้นเวทีพุ้นล่ะ เทื่อเพิ่นอยาก ป๊าด ฝนจังได๋มาตกห้ำหัวคนแท้บาดนี้ ฝนตกห้ำหัวกะเทยแล้ว <laughs> เฮ้ย ไป ออกเดินทางบาดนี้พี่น้องเฮา จวดจ้าด ฟาดบึ้ม เจอกันหนองคายนะครับ วันที่ แม่น
ไปเลย หนองคายซื่อๆ นี่นะ
ไป ไป พ้อกันหนองคาย
หนองคายซื่อๆ เด้อ คนหนองคายเลยเด้
อ เออ แม่นล่ะพ่อ จวดจ้าด จวดจ้าด โอ้ ดินฟ้าอากาศ